ไม่อยากให้ถึงบักห่านี่บ่ไปโรงเรียนมึงก็สิบอกแม่มึงอยู่ดอก
ไป
ลูกกี่ไม่เฮ้ยไม่อยากให้ถึงวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาคราใดหัวใจมันก็แห้งเหี่ยวทุกครั้ง
โอ้ทางจะสี่แยกแล้วนี่นะ
กับสบายดีจ้าสบายดีวันวาเลนไทน์จ้า
อ่า นะเด็กนะมามามาถือก่อน
โอ้ยนางสีผวนมีมีกี่มีนมนางก็ไปพุ่นละพี่น้องนางไปบ้านแม่ย่าจ้าเห็นบอกว่ามื้อแลงสิพาแม่ย่าไปเต้นรำวงเฮ้ยมีบุญมีงานใด
ไปก่อน
นางสิไปพาแม่ย่าไปเต้นรำวงแข่งกันจ้าส่วนนางก็พาอีเฒ่ามาหาหมอพี่น้องโอ้พานางเฒ่ามาหาหมอนี่หลายคนก็ว่าอ่าไปเจียบไปจอบเบิ่งนางแน่ว่านางเป็นจังใดก็คือเห็นราคานี่ปากยังแดงเป็นแจอยู่ค่ะ
กูไม่ให้ตาย กูว่ากูสิบ่ตายยังกูไข่กูปวดกูตายยังรถมาตับเลยกูว่า
ตบปาก
โลขี่รถมื้อเดียวว่าอยู่ว่าว่าอยู่
หิวข้าวสิแวะหากินข้าวก่อนเจ้าค่ะโอ้ยไปทางใดกะร้านใดกะขายดอกไม้กุหลาบดอกวาเลนไทน์พี่น้องจะได้จักดอกเด้
ดอกก็ล่ะแล้วก็
จอดจอดร้านนี้ร้านนี้กินข้าวกินข้าว
ไปรถ ได้เลย
กินข้าวก่อนร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
โอ้ ยญาติตามมา
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วค่ะประจำเจ้าค่ะมากินประจำร้านคนในบ้านแหละพี่น้องเขาจะมาเปิดร้านขายกับข้าวอาหารตามสั่งอยู่ในเมืองปักซองจ้า
ของลำ
นางเฒ่าก็บอกกินข้าวกินน้ำพี่น้องนางปลาข้าวปลาน้ำแล้ว
คิดแล้วมันเศร้าเนาะตัวเองเราไปกินผักมา
ฉันนี่ยังบ่ได้กินข้าวแต่เช้าๆผม
เออ
บ่ได้กินข้าวเช้า
หมูละตื้อหมูก็กินกินแต่น้ำไปขายฮะบ่ได้
มาแล้วจ้ามาแล้วเอาเกาเหลาถ้วยหนึ่งเลยฮึน่ากินไหมเจ้าเอ๋ย จ้าเกาหลังนะคะน่ากินเลยเกาหลังน้ำตก กินคนเดียวจะหมดไหมนี่
กินนี่แหละ เกาเหลา ทอดเกาเหลา ห่วย กวางก็ไม่กวางยาวอะ ฮัลโหลฮัลโหล
จะไม่น่าทอดเด้ แดด เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวอยู่ เออ
งัวเด้องัวเด้องัวเด้อ ทางโน้ยบ่ทางค่ะ
มาลาบแล้วก็มาส่งอีปราบนี่ค่ะ ฮอนแดดเด้ ขับรถก็สิลับไปน้ำเดี๋ยวนี้นั่น
มันม่วนบ่
เดี๋ยวคือมันกรอบนะ ขึ้นรถแล้วมักหลับ
บ้านโศกพี่ละออกไปแล้ว
โอ้ยมาจริงกันนะก็มันมาโฉบ
ตายเป็นผู้ชายเป็นโชค บ้าน้อย
มาหน่อย ส่งอีเฒ่านะจ้า คนนั้นตายตาลับ
ว่าคันมันมามึงก็อยากเซิงคือกันนั่นล่ะวะ <laughs> อย่าว่าแต่
อันนี้คือทางเมื่อบ้านนะคะเมื่อบ้านของนางสีแหลบย่าง
ใกล้จะถึงแล้ว
อันนี้ฮอดบ้านนางสีก่อน แล้วก็ลงไปฮอดบ้านนาง ย่า
ว่าขับรถไถเออ
รับติดตาม
โอ้ย โอ้ยเสียวเด้
อีวันลาไทยยังไปจักดอกอยู่ที่ได้เชิญอยู่บ่ชู
แต่โอ้ยรถบ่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 
บ่อยากบอก
บ่บ่ อยากบ่อยากหยัง อยากนอนเตียง
อยากนอน
อาบอีหลีเด้เฒ่าโอ้ย
ออกเว้ ย
อ่า ไปเบิ่งหนทางพี่น้องเด้อเบิ่งแหน่นี่ว่ามันลำบาก
หัวดำหัวแดงปากที่ปากไปใส่หู
มันลำบากขนาดใด หนทางอยู่เมืองลาวนี่นะ ยามนี้ก็ฝุ่นก้องง่อง ยามนั้นก็ น้ำท่วม
ยามคนเพื่อนเละเป็ดปาด
น้ำไปก็บ่มี
มียามดีจักอย่าง
มีอยู่ยามดีนะ ยามบ่ได้ออกจากบ้าน
ยามบอกจากบ้านบอก
เออ ในบ้านยังบ่ได้ลงไปเลยนะ ว้าด กินปิ่งแต่
เล่นไม่ประกอบ
ไม่แต่ฮะ
เล่นเองบ้านเมืองแล้วบ่
ไหน
เรื่องนั้น
มื้อใด มื้อนี้ มื้อนี้กูบ่ไปจะว่ากูเมื่อยแฮงเดี๋ยวเข้าใจอยู่เมื่อยเมื่อยอือ
เมื่อย นอน
หายใจก็สิบ่ติดอยู่เดี๋ยวนี้นะ แฮ่งมึงก็ขี่รถก็ญ้อนก็ย่างอยู่บ่ได้ท้องน้อยกูอยู่
โอ้ยนะ
ถ่ายคลิปได้เดี๋ยวเอาขวด
เมีย
ถ่ายเอามาขวดก่อน
เกือบตาย ส่งนางเถาฮอดเฮือนจ้า พี่น้องจ๋า อาสาดมาปูเอาน้ำเย็นมากินอีนาย
มีน้ำเย็นอยู่ด้วยนี่
พ่อใหญ่แล้วนอนอยู่
ไงแล้วเนาะ
มึงนอนใช่ใช่ อยู่สังพุ่น
ครัว ง่ายเด้อ
สิพากันปูนอนเล่นก่อนเมื่อยฮะ
อ๋อ
อยากตาย
มา จะมาเลยจุ สักสั่งมัน
อยากกินส้มมะม่วงเด้
นี่หมด พูดอะไรได้เลยเนี่ย ไหน
ไปส่งในแค่สั้นอยู่นี่กับมันก็
มันก็อยู่บ้านกูแต่ว่าอีนี่มันก็สร้างว่า
เมื่อก็ส่งไม่เหรอ
โอ้ย ส่งมานี่เขาก็มานี่แต่ ส่งหมองนั้นก็อยู่หมองนั้นจ้ะ
มี เอฟ เอฟ ซี สิมาหาอีกแล้ว กูอยากกินส้มมะม่วงตาย
มันบ่มีใส่ของไม่ใส่
มาฮอดแล้วก็นอนได้รับไปตื่นนึงละจ้า มีข้าเจ้าเอฟซีมาหาแต่ท่าแขกผู้จักฮอดใส่ดอกไม้แล้วก็นอน ให้ส่งอัน นมคันในสั้นให้
ก็ได้ใช่
ท่านได้ส่งอยู่
ส่งกันรีแลกซ์บ่
ไปไปใส่
ไปไป
ไปใส่ กินข้าวโอ้ยหิวข้าวเด้ แต่ว่าบริเอิญกินข้าวกินน้ำ ไอ้สังป่านางไว้กลางให้แก้มหมูมาเด้โน
มั่างเทียงอยู่นี่แน่นอนช่วงมั่างเทียง
กินข้าวนำเฒ่าก่อนจะค่ำพอมีแฮงเมียอะกุ้ยไข่มดแดงก็ซ้ำ
เขาก็ลืม
ท่านได้ง่ายอยู่พี่น้องเอ้ยไข่ทั้งบ้านนางน่ะใหญ่กว่านี้
อะไรใช่ นี่แม่บักหมี บึ๋ง
ล้างมือก่อน
ไปไหม ไปไหม มาเลิกกินข้าวพี่น้องเลย
มาฮอดก็พากันเมื่อยเกือบตายพากันนอนกองร้อนตื่นทั้งก็ตื่นจ้ะสิเมื่อแล้วจ้ะค่ะบัดนี้ แค่แล้วก็สิเมื่อจ้านางเฒ่าก็ลงคลิปแน่จ้าตอบแน่ ตอบคำถามแน่จ้า
บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องอยู่นี่ล่ะค่ะ
จะสิถ่ายหยังเนาะ
อยู่ในเรือนก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่มีแนวถ่าย
เข้าใจนะคะเข้าใจตามกันนะคะ
แต่ให้มีแรงก็สิไปหานางอำมาลาอยู่ จักมื้อนี่แหละสิบห้าบ่วันไปบุญ
วันนี้ก็สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
มื้ออื่นเนาะ มันได้จักดอกแล้วเดี๋ยวนี้
ของขวัญจากใจฉันไม่ได้เลย
ได้จักดอก
ยังบ่ได้จักดอกอยู่จ้า สาธุดวงดี นอนอยู่ก็ได้เด้อจักดอกจักใด จักเบอร์ยังดอกเขาหายมา
มาไว้หยัง
สองกล่อง เอาไว้ใส่ เป่าเล่นหน่อย
เล่นเลยดิ
พี่น้องจ๋ามาถึงอิสระพาจากก่อนนะจ้าสิกลับแล้วจ้า
กูสร้างใหม่คุณ สวัสดีค่ะ
มาหอดแล้วพากันเมื่อยแอกแหลกนอนกองกันแล้วนี่ละนาดจ้า
เมื่อยรีรอและนั่งรถก็เมื่อย
โอ้ยเพื่อสิฮอดปากซองเพื่อสิลงมาอีก
เพิ่งวันทาง
ทางคือผีจะบลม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 หัวแดงหัวหยอง
บาดวินไปพูดละ เออนะ
จนโซ่ย้อน
เออ
สบายดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เขาเราไปฮันนีมูนกันเนาะบ้านปู่บ้านย่า ตกพสุรุสิริอยู่